เครื่องนึ่งขวดนมพร้อมอบแห้งของ Natur รุ่น Eazy Touch นะครับมาดูในส่วนตัวสินค้านะครับฝาครอบชั้นบนเป็นชั้นวางจุกนมนะครับวางอุปกรณ์ใส่ได้เยอะเลยนะครับตอนนี้แปดจุกคอกว้างนะครับยังเหลือพื้นที่ตัว เรียงขวดนมนะครับ จะวางขวดนมได้แปดขวดนะครับ เขาจะมีช่องเสียบแบบนี้นะ ด้านในนะฮะแปดช่องวิธีใช้งานนะครับเติมน้ำลงไปในนี้นะครับถาดสีดำๆตามคู่มือที่ให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบมลนะฮะถ้าไม่มีถ้วยตวงก็ใช้ขวดนมตวงเอานะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบมลก็คือขนาดสี่ออนนั่นแหละก็เรียงเข้าไปนะฮะมาดูในส่วนของหน้าจอการทำงานนะครับแล้วก็ฐานเครื่องนึ่งนะครับมาดูในส่วนของหน้าจอนะครับจะมีสี่ปุ่มตามนี้นะครับฝั่งขวามือนะครับเป็นปุ่มเปิดแล้วก็เป็นโหมดออโต้นะฮะฝั่งซ้ายมือจะมีสองปุ่มตัวนี้คือเป่าลมร้อนนะครับอบแห้งนะครับแล้วก็ตัวนี้นึ่งอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับเปิดหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับถ้ากดโหมดออโต้ก็กดนี่นะครับหกสิบนาทีส่วนฝั่งนี้นะครับเราก็จะเลือกได้ว่าจะนึ่งหรืออบแห้งนะครับก็กดตัวนี้คือนึ่งอย่างเดียวนะครับสิบสองนาที ส่วนปุ่มอบแห้งนะครับกดไปหนึ่งที จะเป็นสี่สิบนาทีนะครับสองทีห้าสิบนาที ทีที่สาม หกสิบนาทีนะครับตามนี้นะครับ ตัวนี้คือเป่าลมร้อนนะครับอบแห้ง เครื่องก็จะทำงานไป สมมติว่าเราทำงานนึ่งเสร็จแล้วนะครับดับหน้าจอแล้วแต่เครื่องยังเป่าลมร้อนอยู่ไม่ต้องตกใจนะครับเครื่องนึ่งรุ่นนี้เขาจะมีระบบไล่ลมร้อนอัตโนมัตินะครับไล่ไปอีกห้านาทีนะฮะเพื่อยืดระยะการใช้งานของมอเตอร์นะครับก็เป็นระบบของเขานะฮะ